มาท่านผู้ชมวันนี้อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Lucky Box Obby นะท่านผู้ชม มันจะเป็น map Obby เว้ยซึ่งจะมีกล่องให้เรานะ แล้วให้เราเปิดกล่องเว้ยแล้วมันจะมีของสิ่งนั้นเว้ยให้เราเพื่อที่จะช่วยให้เราผ่านด่านได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนั้นมันจะสุ่มเอาหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอเคนะก่อนจะไปดูก็ฝากกดไลค์กดเล่นหนึ่งไลค์ได้ไหมท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมหน่อย ผมไม่ค่อยมีดวงซะด้วยกล่องแรกเหรอถ้าเราไม่เปิดกล่องเราจะผ่านไปไม่ได้นะเอ้าอันนี้มันหยิบกล่องให้เลยเหรอเปิดดี เปิดมาเป็นลูกโป่ง เอาลูกโป่งไปทำอะไรอ่ะน่าจะกระโดดหรือเปล่าอู้กระโดดลอยได้ งั้นบอกว่าใช้ลูกโป่งตลอดเลยได้ปะ ด่านข้างหน้าก็ไม่ต้องเปิดเงี้ย checkpoint อ้าวของหายอ๋อมันจะบังคับให้เราเปิดเลยเว้ย เปิดมาเป็นด่านต่อมาค้อนใช้ทำอะไรทุบกำแพง นี่ไงฉันทุบได้แล้ว อันนี้อะไรเนี่ย ถ้าเราจะมาทุบด้านนี้ไม่ได้เหรอ เอาทุบไม่พัง ประเด็นคือมันบอกด้วยนะว่า ให้ <laughs> ทุบฝั่งไหน เก็บผมขอทุบฝั่งเนี้ย โอเคผ่านแล้ว สวัสดีแกได้อะไรอ่ะจะได้ของเหมือนกันเหรอ เปิดมาอันนี้เป็นน้ำยา ปรับผ้านุ่มไม่ใช่แล้วกินเข้าไปแล้วตัวเล็กลงอ้าว ตัวเล็กลงเหรอ รอฉันด้วยสิโอเคโอ้โหขวดมันใหญ่กว่าคนแล้วท่านผู้ชมไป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  ตรงไปเรื่อยๆนี่พอเรามาถึงจุด checkpoint ตัวเราก็กลับมาใหญ่เท่าเดิมนี่อะไรวะเนี่ยคนนั้นเหมือนเขาได้ที่ดูดซ่วมอะไรวะเอาผมก็ได้เหมือนเขาเหรออ๋อใช้ปั๊มขึ้นไปนู่นนะผู้ชมใช้ไงอ่ะ อ๋อไต่ไปแบบนี้เลยเหมือนลิงเลยโอ้ my god ตุงมันเหนื่อย <laughs> กับอะไรก็ไม่รู้เนี่ยปีนขึ้นไปโอ้ my แกรอฉันด้วยสิ โอเคนะผู้ชมอะไรเนี่ยเอ้ยถึงด่านต่อไปแล้วไหนผมลองมาเปิดดิเปิดมาเป็น speed รองเท้าวิ่งเร็วโอ้ my เอ้าได้เหมือนกันเหรอสรุปแต่ก็มันเป็นอะไรที่น่าสนใจดีเหมือนกันอันนี้จะเปิดกล่อง เปิดมาเป็นเฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีท่านผู้ชมบินไปเลย แล้วเมื่อไหร่มันจะบินเนี่ยอย่าบอกนะบินโอ้โหผมจะรอดไปเนี่ยเอ้ยบินเข้าก้อนเมฆไปแล้ว แต่พ่อหนุ่มคนนั้นเหมือนเขาตกหรือเปล่าวะ เหมือนเขาตกออกนอกแมปหรือเปล่า <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไร ผมจะรีบผ่านด่านอันนี้ช่วยอะไรเนี่ย ช่วยกันลูกธนูเหรอ เฮ้ยเรามีเกาะกันบัง โอ้ไม่มันทำให้ฉันผ่านด่านง่ายขึ้นเฮ้ยเกมดีนะเนี่ยมาเราด่านต่อไป เปิด jetpack ว่าบิน อ๋อรู้แล้วกด spacebar ค้างมันก็จะบินขึ้นนะผู้ชมแต่เราระวังอะไรด้วยนะ ระวังพลังงานมันหมดพลังงานมัน น้อยนิดเหลือเกินโอเค มาถึงก็ให้เปิดกล่องเลยเว้ย โอ้โหพัดลมเอามาทำไม ฮะ คืออะไรอ่ะเปิดเป่าลมเหรอจะบอกนะเปิดเป่าลม <laughs> เป่ากล่อง พัดลมมันแรงขนาดนี้เลยเหรอ เป่ากล่องให้ปลิวท่านผู้ชมแล้วก็ผ่านด่านไปได้อ๋อ โอเค แบบนี้ก็ได้เหรอ <laughs> อันนี้จะบอกนะให้ยิงเป้าเหรอเปิดมาเป็น teleport ปืนเฮ้ย ปืนเคลื่อนย้ายนี่หว่าเฮ้ย ผมยิงแล้วผมเคลื่อนย้ายมาด้านหน้าว่ะผมต้องยิงใส่เป้ามัน ปั๊บแล้วผมก็เคลื่อนย้าย เฮ้ยเอาดีน่าสนใจ ยิงแล้วก็เคลื่อนย้าย เฮ้ยเอาดี ผมขอปืนอันนี้ทั้งเกมได้ป่ะน่าจะไม่ได้มันก็ให้เปิดใหม่อยู่ดีนะผู้ชม ฮะที่ดับเพลิงอ๋อเอามาดับเพลิงด้านหน้าดูดิมันไหม้นะท่านผู้ชมมันมีความร้อนไว้เราไปไม่ได้ อันนี้คือดับแล้วใช่ป่ะเราต้องมาดับด้านหน้าไปอีกนะมันไม่ได้ดับทีเดียวอ๋อถ้ามันดับมันจะขึ้นกระพริบเหมือนเมื่อกี้โอเคโอเคเราก็ดับเพลิงไปดับเพลิง โอเคดับเสร็จแล้วใครมาเผาป่าแถวนี้วะเนี่ยฮะ มาเผาทำไมโอเคฉีดน้ำไปต่อมา เปิดของอ้าว <laughs> เขารู้ได้ไงว่าผมหิวมาไงเนี่ยเอากินแล้วตัวใหญ่เหรอเอาอะไรเนี่ยฮะ อะไรกินแล้วตัวใหญ่แล้วไงต่อ อ๋อตัวใหญ่จะได้มีน้ำหนักเพิ่มไว้ท่านผู้ชมเพื่อกดปุ่มนี้ได้เป็นกรรมละ โอเคฉันผอมลงเหมือนเดิมแล้ว อ้าวแฮมเบอร์เกอร์หายต่อมาก็เปิดกล่อง เปิดมา ฮะแซนด์วิชเหรอแซนด์วิชแรงโน้มถ่วงเหรอ ก็เขียนไว้เมื่อกี้ นี่ไงมันจะกระโดด โอเค โอ้โหไปแบบนี้เลยเหรอกินดิ แซนด์วิชแรงโน้มถ่วงโอเค กระโดด เนี่ยมาเอากล่องมาถึงเปิดเลยแล้วกัน เปิดมาเป็นเงิน10 ล้าน Robux ไม่ใช่เหล็กดูด <laughs> เดี๋ยวมันจะดูดยังไงเนี่ย ฮัลโหล ไปไงวะ ดูดด้านนู้นมา ดูดมาเฮ้ยดูดอันนี้ไปหา เอ้ยโคตรดีเลย มาเรามาเปิดกล่องต่อด้านหน้าเรา เปิดมาเป็นลูกโป่งเพาะโป่งไม่ใช่โป่งไม่มี บิน เฮ้ยระวังเลเซอร์ท่านผู้ชมมันอาจจะทำให้ลูกโป่งเรารั่วได้ โอเคกระโดดขึ้นไป เฮ้ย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  โอเคอันนี้มีเตียงนอนอะไรด้านหน้าเปิดกล่องมาเป็นอันนี้ค้อนเอามาทุบเตียงไม่ใช่ละ ทุบนี่เหรอทุบกำแพง นี่ทุบกำแพงทุบทั้งสองด้านเลยอันนี้ทุบหมดเดินเลยได้ปะ นี่ทุบกำแพงแล้วเว้ยแล้วต้องเปิดทางเผื่อคนอื่นด้วย <laughs> ทุบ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 เคท่านผู้ชมมาเปิดกล่องอีกขอ10 ล้าน Robux ถ้า10 ล้าน Robux มาจริงนี่ฮาเลยนะเว้ยโอเคกินเข้าไปอ้าวตัวเล็กอีกแล้ว กินเข้าไปเพื่อตัวเล็ก ขวดโคตรใหญ่เลย อุ้ยนี่เป็นห้องนอนยักษ์เลยนี่หว่าเฮ้ยแต่เราระวังแมงมุมนะผู้ชมแมงมุมขยุ่มหลังคาโอเค เฮ้ยจรวดอีลอนมัสก์อย่า มาไงวะ โอเคมาเปิดกล่องต่อเราเปิดมาเป็น อันนี้อีกแหละ ฉันต้องใช้ไอ้นี่ปีนกำแพงอุ้ยลูกตุ้มใหญ่ด้านบนท่านผู้ชมเราอย่าโดนมันเหวี่ยงนะขี้เกียจลงไปเริ่มใหม่ แต่มันเหวี่ยงไม่โดนมันทำมาทำไมเนี่ย ดูดิยังไงมันก็เหวี่ยงไม่โดนเราหรอกเราไม่ได้ตัวสูงขนาดนั้น โหปีนขึ้นไปอีกแล้ว โอเคต่อมามาเปิดกล่อง เปิดมา เปิดเป็นรองเท้าวิ่งเร็ว วิ่งไปเลยละกันเฮ้ยแต่ด่านนี้มันจะย้อนนะท่านผู้ชมโอ้ไม่ มันจะย้อนกลับมาดูดิถ้าเราไม่วิ่งมันจะย้อนสอนเฮ้ยโอ้โหเกือบโดนอันแดงๆแล้วโอเค โอ้ไม่ โอ้ my god เฮ้ยนี่มันจะถลายลง กระโดดยาวเลยนี่มาเปิดกล่องต่อ จัดมา นี่อีกแล้ว อันนี้ดีนะผู้ชมผมชอบมันบินนี่บินกด spacebar ค้างด้วยหรือเปล่าวะ น่าจะกดหรือเปล่าผมก็กดอยู่นะกด spacebar ค้างเว้ยตอนนี้เหมือนรู้สึกว่าเราจะมาถึงครึ่งทางแล้วเนี่ย ฉันจะเป็นผู้พิชิตแล้วเส้นชัยอยู่ไหนไม่รู้ โอเคเลยกันเดียวอันนี้ในกล่องต้องเป็นอะไรวะท่านผู้ชมปะ เอาแบบ ขยายตัวใหญ่ๆเลยไหม <laughs> แล้วก็กระโดดข้าม อันนี้ไปก่อกันบังนี่หว่าท่านผู้ชมถ้าเรามีอันเนี้ยเราจะไม่โดนเลยป่ะ แต่มันจะดันแล้วเว้ยมันจะดันเราตกเว้ยเราจะ ล้อเล่นกับมัน ถึงเราจะไม่เป็นไรนะแต่มันดันเราเว้ย โคตรดีเลย ถ้าทุกแมปเป็นแบบนี้ก็ดีนะ <laughs> VIP เกิน เปิดกล่องต่อเรา jetpack นักบิน เขาให้บินอย่างนี้เหรอ <laughs> ไม่ใช่ เฮ้ยแต่มันมีเติมพลังงานว่ะ เราเก็บดาวนะ เพื่อเติมพลังงาน เฮ้ย อย่าหล่นดิ นี่น่าจะค้อนหรือเปล่าเอาพัดลมอย่าบอกเอาพัดลมพัดกำแพง <laughs> อุ้ยมันเป็นทางเสี่ยงดวงเวรกรรมดีที่ผมมาถูกท่านผู้ชมผมรู้สูตรเว้ยวิธีจะรู้ว่ามันใช่ทางหรือเปล่า <laughs> หันเมาส์ดูก็ได้ <laughs> หันเมาส์ดูทาง จะเปิดโปรปะเนี่ยไม่น่าใช่ อันนี้อะไรเนี่ย โอเค อันนี้ปืน teleport ปืนเคลื่อนย้ายในพริบตาผมจะยิงทีเดียวไปนู่นไม่ได้เหรอ ไม่ได้นะน่าจะได้ทีละจุดท่านผู้ชมเอ้าสรุปยังไงเนี่ยให้ผมยิงไม่ได้ปะ ปั๊บ ปั๊บอุ้ยอันนี้ท่านผู้ชมเราระวัง รอดมาได้แล้ว โอเคไปต่อ อ้าว ผมโดนอะไรอ่ะ ผ่านได้แหละ <laughs> มาเปิดกล่องต่อ ด้านหน้าจะบอกนะให้ฉันดับเพลิงอีกนั่นไงพูดจะไม่ทันขาดคำถ้าไม่ฉีดเราก็ไม่ผ่านหรือเปล่าวะ โอ้ใครมาเผาเอกสารอะไรเนี่ยเต็มห้องเลยโอเคผ่านไปได้มันต้องขึ้นสีเขียวกะพริบก่อนนะท่านผู้ชม ถ้าไม่ขึ้นสีเขียวกะพริบเราน่าจะผ่านไม่ได้เราน่าจะตุยไปเลยฉีดไปฉีด ฉีดโอ้โหเลยระวังข้างใต้มันก็จะมีอะไรให้เราด้วยนะระวังหล่นลงไป เอ้มันมีอะไรเนี่ยให้เรากดเคลมได้เหรอกดรับ ให้เราสามารถเปิดกล่องอะไรได้ มันมีอะไรที่พิเศษให้เราเหรอ มีน้ำยากระโดดว่ะแล้วก็อะไรอีกเนี่ย กดเปิดได้หมด อันนี้อะไรวะ ขอกินน้ำยาเหลืองๆนี่มันคือน้ำยาอะไร แปลไม่ออกโทษที อันนี้คือไม่โดนอ้าวไม่ผ่าน ฉีดต่อไปคือน้ำยาอะไรวะเหลืองๆท่านผู้ชมที่ผมกินเข้าไปดูดิตัวผมเป็นสีฟ้าละเปิดกล่องต่อเราแฮมเบอร์เกอร์ กินแฮมเบอร์เกอร์ให้ตัวอ้วนอ๋อกินให้ตัวอ้วนมันจะได้ไม่ปลิว <laughs> มันจะได้ไม่ปลิวท่านผู้ชมเพราะว่ามีพัดลมมันพัดเราอยู่เว้ยแล้วก็ให้ตัวหนักเพื่อกดปุ่มได้ โอ้ฉันก็ต้องกินตลอดเวลาเลยเนี่ยโอ้ my god กิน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 เข้าไปกินเข้าไป กินเข้าไปให้อ้วนถ้าเราผอมเราปลิวขึ้นจริงปะในผมลองให้มันผอมดิลองให้มันผอมผอมดีไม่ผอมปะ ผอมแล้วไหนๆนี่ไงมันจะปลิวไปแบบนี้ท่านผู้ชม <laughs> โอเคเปิดกล่องมาเป็น อะไรในแซนด์วิชแรงโน้มถ่วงอีกแล้วท่านผู้ชมผมปลดล็อกรางวัลอะไรดิรับอีกดิ มีของให้เราด้วยโอ้ น้ำยากระโดดคูณ3เลยเหรอแน่กินเข้าไปดิน้ำยากระโดดคูณ3มันไม่ผ่านนะผู้ชมมันต้องไปตามที่เขากำหนดมาให้ปะถึงผมจะกระโดดขึ้นมาสูงก็ตามเถอะผมก็ต้องใช้แซนด์วิชแรงโน้มถ่วงอยู่ดีปะ เฮ้ยระวังโดนระวังโดน ระวังโดนแดงๆอ่ะลุงไปดี กระโดด แซนด์วิชแรงโน้มถ่วง โอเค เปิดกล่องอีก เหล็กดูดอะไรไม่รู้ ดูดก้อนนี้หรือเปล่าดูดก้อนนี้มาใส่อันแดงๆท่านผู้ชมดูดมาดูดมาเดี๋ยวผมต้องมาอยู่นี่ดูดมาดี มาปะเนี่ยมันต้องเข้าไปใกล้ๆหรือเปล่าดูดเข้ามา ดูด แล้วไงต่อและอันนี้มันจะเปิดโอ้โหจะบอกนะดูดแผ่นนั้นลงมาอีกดูดลงมา ดูดไกลไม่ได้ด้วยนะประเด็น <laughs> ดูดลงมานั่นไงแม่เหล็กยักษ์อยู่ด้านล่างโอเคแล้วเราก็จะขึ้นไปแบบชิวๆนะผู้ชม เฮ้ยอันนี้ในกล่องจะต้องเป็นอะไรเนี่ย เปิดมาเป็น ลูกโป่ง อ้าวโดนอะไรวะ ไม่ผ่านได้ไงเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อธนูมันจะเดี๋ยวมันจะเจาะลูกโป่งเราแตกนะผู้ชมโอ้ไม่ เฮ้ยแต่อันนี้เราระวังมัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมไม่เห็นเนี่ยผมไม่เห็นอันเนี้ย โอ้ไม่ฉันโดนหั่นเป็นชิ้นๆเลยเมื่อกี้ เปิดต่อไม่รอแล้ว ออน ทุบกำแพงอีกแล้วเกมทำลายล้างฉันชอบเหลือเกินเอาดิ ระวังเลเซอร์มันเสียงหวออะไรอุ้ยมีทองด้วยท่านผู้ชมสามารถเก็บทองได้ปะไม่ได้ ทุบกำแพงทุบให้หมดทุบเผื่อคนอื่นโอ้รถตำรวจพี่ตำรวจมาขี่รถอะไรอย่างเงี้ย เอ้ยเกือบผมไปละ อันเมื่อกี้ไม่รอดแน่นอนโอเคเมื่อกี้สีแดงนะมันจะมีสับขาหลอกเราด้วยบางที อันนี้ขอลูกโป่งได้ปะน้ำยาตัวเล็กอีกแล้วถ้าเรากินเราตัวเล็กเราจะไม่โดนอันนี้ มันมีประโยชน์ว่ะ โอเคท่านผู้ชม ตรงไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าโดนอย่าโดนยารอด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 โอเค โอ้ด้านหน้าเรา ตรงไป ตรงไป วิ่งสับขาอย่างเดียว เปิดกล่องต่อ ที่ดูส้วมอีกแล้ว ใช่ไหมแกเอาแกมายืนอะไรเนี่ยเบคอนไปไต่ไต่ไต่โอ้โคตรสูงเลยไล่ลำดับสีโคตรสวยเดี๋ยวท่านผู้ชมเราก็ไต่กันไปเรื่อยๆแบบเนี้ย ชิลชิล โอเค ไต่ขึ้นไปคลี่มาไงคลี่มาไงวะ ลงมาในส้วมแล้วเป็นกรรมส้วมยักษ์ <laughs> สวัสดีแกเอาเหมือนเขาจะได้รองเท้าวิ่งเร็วอะผมก็ได้เหมือนเขา สรุปก็ได้ของเหมือนกันทุกอย่างเหรอแต่ก็ไม่เป็นไรสนุกดีถือว่าเราได้ลุ้น รองเท้า speed มันโคตรแรงเลยท่านผู้ชมโอ้ยโดดไม่ถึงไอ้บะนี่ โดดไม่ถึงเลยนี่ โดดไม่ถึงเหรอเนี่ย โอเคท่านผู้ชม เปิดกล่องต่อ เปิดมาเป็นนี่ผมชอบเนี้ยมันดีว่ะมันล่อนไป นี่มันล่อนมันล่อน มันไม่ได้เสี่ยงอะไรไง มันก็ล่อนไปเรื่อยๆตามที่เราบังคับอ่ะแต่ก็ระวังนะ อุปสรรคข้างล่างมันรอเราเพียบเลยโอเคโหนี่ลาวา อันนี้จะต้องเป็นอะไรวะ ผมขอกระโดดสูงได้ป่ะเฮ้ยเกาะนี่ว่ะเกาะป้องกันถึงจะร้อนเราก็ไม่กลัว นี่เราไม่กลัวเราผู้พิชิตความร้อนอยู่แล้วนี่กระโดดขึ้นไปอันนี้อะไร เดินบนลาวาชิวๆได้เลยนะเนี่ยนะ เดินชิวๆโอเค เปิดกล่อง เฮ้ย jetpack เว้ยของชอบเลยเว้ยแต่มันจะมีที่ให้เราเติมพลังงานอยู่นะที่มันเป็นรูปดาวด้วยผู้ชม แต่มันจะถึงปะเนี่ยจะหมดก่อนไหมวะ อย่าพึ่งหมดอย่าพึ่งหมด ไม่หมด เติมพลังงานเติมน้ำมัน เฮ้ยอันนี้เหมือนมีพัดลมว่ะท่านผู้ชมมันจะเป่าเราลงเว้ย แล้วค่อยพยุงไป พยุงไป รู้สึกว่ากล่องมันจะเปลี่ยนสีใหม่หรือเปล่าวะมันออกส้มๆของดีแน่นอนที่ดับเพลิง ดับอะไรวะ โอ้มาให้ไฟไหม้อีกแล้วเหรอไฟไหม้ปุ่มนะผู้ชมโอ้โห TNT ระเบิดจะเผาบ้านเลยปะเนี่ยโอ้ไม่รีบดับดีรีบดับรีบหลับ รีบหลับ <laughs> พูดผิดรีบหลับบ้าเลย โอเคน่าจะดับหมดแล้ว กดปุ่มเฮ้ยอย่าบอกนะอันนี้ระเบิด ตูม อ้าวนึกว่าจะระเบิดแรงอันนี้เราก็ไต่ไปได้สบายๆ อันนี้ก็ต้องดับท่านผู้ชมโอเคดับง่ายๆท่านผู้ชม เปิดกล่องอีกแล้ว ปืน teleport ปืนนี้ทีไรบรรลัยทุกทีผมต้องยิงไปหาอันไหนก่อนเนี่ยน่าจะอันนี้ เพราะมันมีคันโยกอะไรอะ กดคันโยก แล้วก็ระเบิด ยิงเคลื่อนย้ายไปเลยระเบิดแล้วโอเคโอ้โหอันนั้นอะไรวะนั่นด้านหน้า ด่านมันเริ่มยากขึ้นแล้วเว้ย ต้องมากดคันโยกตรงนี้ก่อน ถ้าเรา teleport มาเราคงไม่โดนอันพวกแดงๆนี่เนาะ โอ้โหผมต้องรีบอ้าวผมยิงไงวะเนี่ยผมมาโผล่เนี่ย โอ้โผล่ตรงนี้ได้ไงโอเค เฮ้ยระวังกงจักรโอ้โหด้านหน้าเปิดกล่องพัดลมเอาอย่าบอกนะพัดลูกตุ้มเหล็กเนี่ย <laughs> ไปซะลูกตุ้มเหล็ก พัดไปให้หมด พัดไปให้หมด <laughs> โอเค เปิดกล่องต่อเรา แฮมเบอร์เกอร์ กินให้อ้วน <laughs> ให้น้ำหนักเพิ่มแล้วก็เหยียบไม้นี่ทะลุลงไปข้างล่างแน่นอน นี่ <laughs> อย่าบอกนะต้องมาวิ่งลดน้ำหนักอีกเนี่ย ใช่ป่ะวิ่งให้ผอม ถ้าน้ำหนักตัวเยอะไม่ได้ไม้นี่น่าจะหักโอเค อันนี้ให้กินแฮมเบอร์เกอร์เพิ่มน้ำหนักในการกดปุ่มโอเค <laughs> ตัวใหญ่เกินไปเกือบโดดไม่ขึ้นแล้วเมื่อกี้โอเค โอเคกินเยอะๆ แล้วเดินไปนี่ต่อ กระโดดได้ไหมเนี่ยตัวใหญ่โอเคได้อันนี้ต้องกินเยอะๆเพื่อให้น้ำหนัก มันกดทับไม้ลงไปข้างล่างนี่โอเค ตรงไปแล้วก็เปิดกล่อง เปิดมาเป็นเอามาอีกแล้วแซนด์วิชแรงโน้มถ่วง ผมรับอะไรได้อีกนี่อุ้ยกล่องดำๆนี่ท่านผู้ชมสุ่มอะไรให้เราวะ เปิดมาเป็นสตาร์น้ำยาสตาร์ โอ้ไม่มีเพลงติดลิขสิทธิ์ติดลิขสิทธิ์เฮ้ยแต่เราใช้น้ำยานี้เราผ่านไปได้อย่างรวดเร็วเลยเหรอ ผมเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ผมตก มันน้ำยาบ้าอะไรวะเนี่ยท่านผู้ชมมันทำให้ผมผ่านได้เร็วขึ้นหรือยากกว่าเดิมวะ น้ำยาบ้าอะไรวะเนี่ยเอ้านี่ผมต้องเอาแม่เหล็กมาดูดนี่เว้ยท่านผู้ชมเนี่ยดูดรถไฟเวรกรรมโอ้โหผมได้น้ำยาอะไรวะโคตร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 โหดโคตรอันตรายเลยเมื่อกี้ เราก็ต้องดูดอันเนี้ย เฮ้ยเราจะถึงเส้นชัยแล้วหรือเปล่าวะหรือเปล่า ไม่รู้สวัสดีแก แกน่าจะรอดแล้ว อันนี้ไม่มีอะไรให้เปิดแล้วใช่ปะอ้าว ผมไม่ได้มีอะไรให้เปิดเลยเหรออันนี้คือกล่องรางวัลอะไรเนี่ยหุ้ยรางวัลใหญ่ท่านผู้ชมเปิดมาเป็นดาว แล้วก็อะไรเนี่ย อ้าวให้ซื้อ ฉันผ่านด่านแล้วฉันต้องซื้ออะไรอีก ไอ้ถือว่าเป็น map ที่น่าสนใจว่ะท่านผู้ชมเอ้ารูปปั้นผมโผล่มาได้ไงเนี่ย โอเคนะท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะถ้าใครชอบก็ฝากแล้วก็แชร์กับ subscribe ผมด้วยนะครับผมก็เป็น obby แบบเปิดกล่องเอานะแบบเพื่อเลือก item ที่จะผ่านด่านเว้ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจดีนะท่านผู้ชมโอเคนะท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะถ้าใครชอบก็ฝากแล้วก็แชร์กับ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายว่าท่านผู้ชมน่าสนใจว่าลองเข้ามาเล่นดูกันได้นะสนุกดีสนุกดี